เพราะเวลาของทุกคนมีค่า 6 สิ่งต่อไปนี้จึงเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรให้มีอยู่ในชีวิต หรือพยายามลดให้มีน้อยที่สุดค่ะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือ การพูดคุยโต้เถียงถกเถียงในเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร มีแต่คนที่ไม่รู้ความหมายของชีวิต ไม่มีเป้าหมายในชีวิตเท่านั้นแหละ ที่จะมัวถกเถียงกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ต่อไปนะคะ สิ่งที่2ก็คือ ไม่ควรให้คนที่พยายามดึงคุณให้ตกต่ำอยู่ในชีวิต ใครก็ตามที่คุณรู้ว่าเขาตั้งใจที่จะทำให้คุณไปตกอยู่ในที่นั่งลำบาก คนแบบนี้ค่ะ อยู่ให้ห่างไปเลย คนที่คุณควรจะคบหรือว่าเพื่อนที่คุณควรจะคบ คนควรจะเป็นคนที่จริงใจค่ะ บอกคุณตรงๆ ผิดก็บอก ไม่ใช่ว่าชมอย่างเดียวค่ะ เพื่อนที่คอยแต่โกหก แล้วก็คอยอวย แล้วบอกว่าเรานี่เลิศเลอ perfect เพื่อนแบบนี้ไม่ใช่คนที่ควรให้มีอยู่ในชีวิต ต่อไปนะคะ สิ่งที่3ก็คือ ความพยายามที่จะไปชนะใจคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของตัวเราอะค่ะ สิ่งเนี้ยคุณไม่ควรให้มันมีอยู่ในชีวิตเลย ใครก็ตามที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเรา เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทุ่มเทให้กับเขา หรือบางคนค่ะ ใครก็ตามที่ไม่เห็นคุณค่าของเราค่ะ ตัดออกไปเลย และต่อไปนะคะ สิ่งที่4ก็คือ ความเศร้าหมองแล้วก็ความโกรธแค้นค่ะ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือการให้อภัย ให้อภัยทั้งตัวเราเอง แล้วก็ให้อภัยกับผู้อื่นด้วย จริงๆแล้วการที่เราให้อภัยคนอื่นเนี่ย มันไม่ใช่การที่เราทำเพื่อเขานะ แต่มันคือการที่เราทำเพื่อตัวเราเองค่ะ มันคือการที่เราปลดปล่อยตัวเราจากพันธนาการ จากความรู้สึกแย่ๆ ให้เวลาในการที่จะเยียวยานะคะ เยียวยาความรู้สึกของตัวเราเอง แล้วก็ก้าวต่อไปค่ะ อยู่กับปัจจุบันให้เยอะๆนะคะ เห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัวที่เรามี ไม่ว่าสิ่งที่เรามีมันจะเล็กน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นคุณค่าของมัน เราก็จะสามารถมีความสุขได้นะคะ จากสิ่งที่เรามี ต่อไปสิ่งที่5นะคะ ก็คือให้คุณน่ะตัดคนที่ชอบตัดสินคนอื่นน่ะออกไปจากชีวิตเลยค่ะ คนบางคนก็มักจะชอบตัดสินตัวเราใช่ไหมว่า เฮ้ย เธอเป็นอย่างนั้น เธอเป็นอย่างนี้ อย่างงู้น อย่างนี้ เขาตัดสินจากมุมมองของเขา จากความคิด จากทัศ ทัศนคติของเขา โดยที่จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดด้วยซ้ำเขาไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบาง เขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตของเราอ่ะมันผ่านอะไรมา มันเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรมา อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เราต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าหากมีใครบางคนตัดสินคุณว่าคุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัดออกไปเลยค่ะจากชีวิต และสิ่งสุดท้ายสิ่งที่ 6 ค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือ เราควรจะต้องตัดความรู้สึก ของความผิดพลาด แล้วก็ความกลัวของตัวเองออกไปค่ะ เราอาจจะเคยผิดพลาดล้มเหลวมาเยอะแยะ แต่อย่านิยามความผิดพลาดว่าเป็นตัวเอง ฉันคือคนล้มเหลว ฉันคือคนผิดพลาด ฉันคือคนห่วยแตก มันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่คุณค่ะ มันแค่เป็นเหตุการณ์ เหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านแล้วก็จบไปแล้ว ทุกคนสามารถผิดพลาดได้ทั้งนั้นค่ะ และเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สิ่งสำคัญคือเมื่อเราไปทำอะไรแล้วมันเกิดผิดพลาดล้มเหลวขึ้นมา เราแค่เรียนรู้จากมันค่ะ ทุกๆความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีความล้มเหลวเป็นองค์ประกอบเสมอ ไม่มีคนสำเร็จคนไหนเลยนะคะ ที่เขาทำอะไรทีเดียวแล้วเขาสำเร็จไม่มีค่ะ ทุกคนล้วนแล้วแต่ล้มลุกคลุกคลาน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผิดพลาด ให้บอกตัวเองเลยว่านี่แหละฉันมาถูกทางแล้ว คนที่ไม่เคยทำผิดพลาด นั่นคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย แล้วแน่นอนที่สุดว่าชีวิตเขาก็จะไม่มีอะไรเลยเช่นกัน และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ 6 สิ่งนะคะที่เราควรจะหลีกเลี่ยงหรือพยายามทำให้อยู่ในชีวิตเราน้อยที่สุดนะคะ คุณชอบข้อไหนบ้างหรือว่ามีเป็นข้อไหนมีข้อไหนอยู่ในชีวิตเยอะๆนะคะ ลองพิมพ์มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ krujoy Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ